ทุกคนนะนอน ฉันมีข่าวดีมาบอก วันนี้เรามาเช็คดวงกันหน่อยดีกว่า ใครเกิดวันอะไรคอมเมนต์มาเลยนะ เพราะว่าวันนี้ดาวศุกร์ย้าย ใช่ค่ะ ย้าย ส่งผลให้คนวันจันทร์เนี่ยเสน่ห์แรงเป็นพิเศษ ระวังเนื้อหอมจนมดขึ้นนะจ๊ะ ส่วนคนวันพุธกลางวัน เตรียมตัวรับทรัพย์ มีเกณฑ์ได้โชคลาภแบบไม่ทันตั้งตัว แต่ย้ำนะ ต้องทำบุญด้วยนะจ๊ะ จะได้เฮงเฮงปังปังๆไปเลย แก แล้วฉันล่ะ ฉันเกิดวันศุกร์อะอะคนวันศุกร์ก็มา คนวันศุกร์ช่วงนี้ต้องใจเย็นๆนะจ๊ะ มีสติกับการตัดสินใจ อย่าใจร้อนวู่วาม เพราะอาจจะทำให้เสียโอกาสดีๆ ไปได้ แต่ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวหลังวันที่ สิบห้า อะไรๆก็จะดีขึ้น สรุปเลยนะ วันจันทร์เสน่ห์แรง วันพุธกลางวันรับทรัพย์ ส่วนวันศุกร์ต้องใจเย็น แล้วอย่าลืมคอมเมนต์บอกวันเกิดของทุกคนนะ เดี๋ยวฉันมาบอกดวงให้ใหม่ บ๊ายบาย